นี่คือเรื่องราวของผู้พิพากษายุคกลาง ผู้มีนามว่า Dikke สตรีผู้กวัดแกว่งดาบสีโลหิตในนามของความยุติธรรม ในขณะที่เธอกำลังทำภารกิจตรวจสอบณเมืองแห่งหนึ่ง ก็ได้พบกับโศกนาฏกรรมที่จะนำไปสู่ความจริงอันดำมืด ภายใต้หน้ากากของความศรัทธา ทั้งหมดนี้อยู่ใน The Long Night Singing Its Dirges บันทึกฉบับย่อของ Dikke
The flames of injustice are yet to burn at the stake on rainy days. All is not yet lost.
เรื่องราวเริ่มต้นที่ด้านในโบสถ์ประจำเมือง ท่ามกลางผู้คนจำนวนมากที่มารวมตัวกัน บิชอปมิคาเอล ชายที่อยู่ด้านหน้าสุดได้ก้าวออกมาต้อนรับสตรีผู้มาเยือน Dikke ผู้พิพากษารุ่นใหม่ เธอตัดบทการต้อนรับของชายคนดังกล่าว เพราะไม่ต้องการให้มีพิธีวุ่นวาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการพยายามประจบสอพลอ ซึ่งนั่นสร้างความตื่นตะลึงให้กับบิชอปอยู่ไม่น้อย แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็กล่าวขอบคุณสำหรับคำแนะนำของผู้พิพากษาก่อนจะส่งบันทึกสำคัญให้ ทว่าสิ่งที่ดึงดูดความสนใจของ Dikke กลับเป็นบรรยากาศของผู้คนภายในโบสถ์ มิคาเอลพยายามอธิบายเพื่อคลายความสงสัยเกี่ยวกับผู้คนเหล่านี้ พวกเขาคือผู้มีศรัทธา และขอให้ Dikke อย่าได้เคลือบแคลง โบสถ์แห่งนี้ไม่เคยคิดจะดูหมิ่นเกียรติของผู้ปกครองแต่อย่างใด Dikke ไม่สนใจคำแก้ต่าง เธอถามกลับไปยังมิคาเอล เกี่ยวกับตำแหน่งที่ตั้งของโรงเหล้าภายในเมือง ซึ่งบทสนทนาหลังจากนั้นเป็นไปด้วยการหยั่งเชิงกันไปมาของทางฝั่งผู้พิพากษากับบิชอปมิคาเอล จนในท้ายที่สุด มิคาเอลก็ได้เริ่มเผยบุคลิกที่แท้จริง เมื่อได้เห็นแล้วว่าผู้พิพากษาคนนี้พูดจาตรงไปตรงมาตามคำล่ำลือ เขาก็ไม่รอช้าที่จะตอบรับคำขอ และจัดหาคนพา Dikke ไปยังโรงเหล้าใกล้ๆ ที่ด้านนอกของโรงเหล้าดูเหมือนเจ้าของร้านจะมีปากเสียงกับลูกค้ารายหนึ่งอยู่ แต่เมื่อ Dikke ได้ปรากฏตัวเข้ามา ความวุ่นวายก็ได้สงบลง Dikke สั่งเครื่องดื่ม ก่อนจะถามเจ้าของร้านว่าเธอกำลังตามหาใครบางคน ทว่ายังไม่ทันที่เจ้าของร้านจะให้คำตอบ ลูกค้าที่เพิ่งจะมีปัญหาไปเมื่อครู่ ก็ได้เข้ามาแทรกบทสนทนา พร้อมกับแสดงตัวว่าเขาคือคนที่ Dikke ตามหา ก่อนจะแนะนำตัวว่าเขาชื่อจอร์จ จอร์จว่าเขารู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นแถวๆนี้ดีกว่าใคร โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวเทาๆที่คนทั่วไปไม่ค่อยรู้ และมันคงเป็นเกียรติกับตัวเขามาก หากได้ช่วยเหลือคนใหญ่โตอย่าง Dikke Dikke ตอบรับความตั้งใจของจอร์จก่อนจะเลี้ยงเครื่องดื่มและให้เขานำทางไปยังพื้นที่ตลาดกลางของเมือง ทว่าสภาพของตลาดกลับดูไม่เหมือนที่คิดเอาไว้ แม้จะพอมีผู้คนอยู่บ้าง แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดเบื้องหน้าก็คืออาคารร้างที่เป็นผลมาจากการระบาดของโรคร้าย จอร์จได้กล่าวเตือนไม่ให้เข้าไปด้านใน เพราะมีข่าวลือว่าที่นี่มีอสุรกายจากโรคระบาดอยู่ Dikke สังเกตไปรอบๆก่อนจะตรงไปที่อาคารดังกล่าวโดยไม่ฟังคำเตือนและก็ได้พบเข้ากับเนินดินที่ดูแล้วน่าจะเป็นหลุมฝังศพอยู่ในเงามืดจอร์จที่ได้เห็นก็รีบแจ้งกับ Dikke ว่าสิ่งนี้เพิ่งจะเกิดขึ้นไม่นานเพราะเขายังไม่เคยเห็นมันมาก่อนทันใดนั้นเองใครบางคนก็ได้วิ่งตรงมาที่ Dikke และผลักจอร์จจนกระเด็นไปอีกทางคนที่วิ่งมานั่นก็คือบาทหลวงมาลาคีเขาคือผู้ที่ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้นำทางให้กับ Dikke และตอนนี้เขาต้องพาเธอกลับไปที่โบสถ์พร้อมกับพูดจาดูถูกจอร์จว่าเป็นผู้ไม่หวังดีที่จะมาหลอกล่อผู้พิพากษาทว่า Dikke มีเรื่องที่สนใจมากกว่านั้นนั่นก็คือการที่ทางโบสถ์ไม่ได้รายงานเรื่องผู้เสียชีวิตอย่างครบถ้วนมาลาคีจึงรีบแก้ต่างว่าการเตรียมเอกสารนั้นยังไม่เรียบร้อยก่อนจะรีบเล่าข้อมูลสำคัญให้กับ Dikke ด้วยความระมัดระวังมาลาคีว่าหลุมศพนั้นเป็นของบาทหลวงเชสเตอร์เขาเป็นพ่อมดที่ติดโรคร้ายและเริ่มมีพฤติกรรมประหลาดแม้ว่าผลการตรวจสอบจะพบว่าเขาเสียชีวิตด้วยการเมาสุราจนพลัดตกจากที่สูงแต่ก็มีชาวเมืองเห็นเขาเข้าออกอาคารตรงนี้ตอนกลางคืนเป็นพักๆและบางคนอ้างว่าเห็นเขาแบกร่างศพออกไปจากอาคารนี้ด้วยไม่ว่านั่นจะเป็นเพราะโรคระบาดหรือเขาได้กลายเป็นอสุรกายตามคำร่ำลือหรือเป็นเรื่องของเวทมนต์ก็ตามเรื่องนี้ได้จบไปแล้วโรคระบาดเองก็หมดไปแล้วเช่นกันผู้คนในเมืองกลับมาไว้เนื้อเชื่อใจการดูแลของทางโบสถ์และมันคงจะไม่ใช่เรื่องดีหากเรื่องที่มีพ่อมดผู้ใช้เวทมนต์อยู่ในหมู่นักบวช Dikke ที่ได้ฟังเรื่องทั้งหมดก็เข้าใจถึงสาเหตุของการปิดบังเรื่องที่เกิดขึ้นแต่เธอไม่อาจยอมรับได้ว่าตอนนี้ความจริงยังไม่ได้รับการค้นพบและแม้ว่ามันจะทำให้เรื่องวุ่นวายมากขึ้นเมื่อมันเริ่มเกี่ยวข้องกับผู้ใช้เวทมนต์เธอก็จะไม่ยอมให้มันเป็นขวากหนามในการทำงานของเธอบาทหลวงมาลาคีพยายามห้ามด้วยความดื้อรั้นเขาไม่ต้องการให้เรื่องมันบานปลายไปมากกว่านี้แต่นั่นก็ไม่อาจหยุด Dikke ได้ Dikke ยังคงยืนยันที่จะเดินหน้าหาความจริงต่อไป เรื่องราวตัดมาเริ่มที่โบสถ์ภายในส่วนของห้องพักนักบวชที่หลับเฝ้าเวรยามก็ได้สะดุ้งตื่นเมื่อ Dikke เดินทางมาถึงเขารีบสารภาพผิดเรื่องที่เขาแอบหลับเวลางานซึ่ง Dikke ก็ยอมรับฟังและพร้อมที่จะส่งเรื่องนี้ให้กับทางผู้ใหญ่ได้รับทราบก่อนจะถามนักบวชเกี่ยวกับเรื่องของบาทหลวงเชสเตอร์โดยในระหว่างนั้นเธอก็ได้ทำการสำรวจบันทึกภายในห้องไปด้วยนักบวชว่าบาทหลวงเชสเตอร์นั้นเคยพักอยู่ที่นี่และผู้เฝ้ายามคนอื่นๆก็มักจะเห็นเขาออกไปข้างนอกตอนกลางดึกนอกจากนี้นักบวชยังเคยเห็นบาทหลวงเชสเตอร์ถือขวดไวน์ราคาแพงไปร่วมดื่มกับบาทหลวงมาลาคีอยู่เป็นครั้งคราวเขาจำได้ว่ามันเป็นของหายากและน่าจะมาจากโรงเหล้าในเมืองนี้บางที เขาอาจจะใช้มันเพื่อจะได้สารภาพบาปได้ง่ายยิ่งขึ้น หรือถ้ามากไปกว่านั้น นี่ก็อาจจะหมายถึงการพยายามติดสินบน เมื่อเกิดข้อสันนิษฐานที่มีความเป็นไปได้ Dikke ก็ได้จบบทสนทนากับนักบวชและเดินทางเพื่อไปตามหาเบาะแสต่อไป Dikke เดินทางมายังบริเวณตลาดที่เคยมาก่อนหน้านี้ จอร์จที่กำลังรออย่างมีความหวังก็ได้รีบปรี่เข้ามาหา Dikke อย่างกระตือรือร้น เขาคิดไว้แล้วว่า Dikke จะต้องกลับมา เพราะเธอดูไม่เหมือนพวกชนชั้นสูงทั่วไปในโบสถ์และน่าจะมาเพื่อช่วยเหลือจริงๆ ทว่า Dikke ก็ไม่ได้สนใจคำพูดเหล่านั้น เธอเข้าประเด็นด้วยคำถามที่ว่าข่าวลือเรื่องอสุรกายเริ่มแพร่กระจายออกมาได้อย่างไร จอร์จก็ได้เล่าให้ฟังว่ามันเริ่มมาจากการที่มีคนเห็นบาทหลวงเชสเตอร์ทำตัวลับๆล่อๆที่สุสานฝั่งตะวันออกของเมือง ภายหลังการระบาดของโรคร้าย ร่างของผู้เสียชีวิตได้ถูกพามารวมกันที่สุสาน ซึ่งหนึ่งในเหยื่อเหล่านั้นมีพ่อของจอร์จอยู่ด้วย ชาวเมืองไม่ค่อยพอใจที่ผู้คนของโบสถ์มาทำตัวน่าสงสัยบริเวณสุสาน ทั้งๆที่พวกเขาไม่เคยสนใจเรื่องโรคระบาด ตอนที่ผู้คนกำลังทุกข์ทรมาน พวกเขาก็เอาแต่ปิดกั้นตัวเองอยู่ในโบสถ์ พอเรื่องเริ่มจะคลี่คลายก็ออกมาทำตัวแบบนี้ แล้วจะให้พวกเขาศรัทธาได้อย่างไร มีคนมากมายที่ไม่พอใจและเริ่มป้ายสีให้กับบาทหลวงเชสเตอร์ ด้วยเรื่องอื้อฉาวแบบเดียวกันกับที่มาลาคีเล่าให้ฟังก่อนหน้า แน่นอนว่ามันเป็นแค่เพียงข่าวลือเท่านั้น Dikke ได้ยื่นโน้ตที่เธอเก็บมาจากบันทึกของเชสเตอร์ จากห้องพักในโบสถ์ก่อนหน้านี้ มันว่าด้วยเรื่องอวัยวะภายในร่างกายของมนุษย์ ซึ่งจอร์จที่ได้เห็นแบบนั้นก็ถึงกับผงะเล็กน้อย ทว่าเขาไม่อาจให้คำตอบอะไรได้ แต่ก็พอจะรู้ว่าควรจะหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากที่ไหน Dikke และจอร์จเดินทางมาที่โบสถ์เพื่อทำการพิสูจน์บางอย่าง จอร์จได้ตรงไปหาบาทหลวงมาลาคีเพียงลำพัง เพื่อสวดภาวนาและทำการสารภาพบาป ทว่ามาลาคีก็ได้ทวงถามถึงทรัพย์สมบัติ หรือเครื่องมือทำมาหากินก่อนเริ่มกระบวนการ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยน โดยอ้างถึงความเหนื่อยยากของผู้สวดภาวนา ซึ่งจอร์จก็ได้ให้คำตอบที่ไม่น่าฟังเท่าไหร่ ตัวเขาในตอนนี้ไม่สามารถให้ของเหล่านั้นแก่โบสถ์ได้ แต่ทว่าเขาก็ได้พกขวดไวน์ราคาแพงติดตัวมาด้วย มาราคีที่ได้เห็นแบบนั้นก็มีท่าทีพึงพอใจ และได้กล่าวให้อภัยกับทุกบาปที่จอร์จได้สารภาพเอาไว้ ไม่นานหลังจากนั้น มาลาคีก็ได้ลิ้มรสไวน์อย่างมีความสุข โดยไม่ทันสังเกตเลยว่า ภายใต้เงามืดด้านในโถงโบสถ์ Dikke ทั้งเห็นและได้ยินเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด กว่าจะรู้ตัว เขาก็ได้กระดกไวน์ไปแล้วส่วนหนึ่ง มาราคีรีบแก้ตัวอย่างร้อนรน แต่นั่นก็ไม่อาจลบภาพที่เพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อครู่ไปได้ Dikke ว่ามาลาคีนั้นเป็นขี้เมาไม่ต่างอะไรกับเชสเตอร์ อีกทั้งยังหวังผลประโยชน์ร่วมกัน ทั้งขูดรีดทรัพย์สมบัติภายใต้หน้ากากของความศรัทธา และยังมีเรื่องของร่างผู้เสียชีวิตจากโรคระบาด ที่เป็นข่าวลือไปทั่วอีกด้วย มาลาคีที่ได้ยินแบบนั้นก็รีบแก้ตัวอีกครั้ง เขาว่าตัวเองไม่เหมือนกับเชสเตอร์ที่เป็นคนสติไม่ดี ถ้าไม่เชื่อก็ให้ไปลองตรวจสอบที่ห้องใต้ดิน จะได้เห็นไปเลยว่าเชสเตอร์ทำอะไรกับพวกศพเหล่านั้น ซึ่ง Dikke ก็ยืนยันว่าจะไปตรวจสอบแน่นอน แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้น Dikke ได้กล่าวถึงความผิดของเชสเตอร์ ที่ได้กระทำการศึกษาผ่าร่างกายมนุษย์ จนกลายเป็นการสร้างความเกลียดชังให้กับชาวเมือง มาลาคีเริ่มยอมจำนน เขาได้ขอโอกาสแก้ตัวกับ Dikke ก่อนจะล้มลงจากการดื่มไวน์มากจนเกินไป Dikke เวทนาสภาพของชายแก่ตรงหน้า บางทีการสวดภาวนาอาจทำให้บาปของเขาได้รับการให้อภัย แต่มันจะไม่ใช่วันนี้อย่างแน่นอน Dikke เดินทางมายังห้องใต้ดิน เมื่อประตูทางเข้าลับได้เปิดออก เธอก็ได้พบกับบันทึกเล่มจริงของบาทหลวงเชสเตอร์ ใจความของบันทึกได้เล่าถึงความพยายามในการหาหนทางยับยั้งการเกิดโรคระบาดครั้งถัดไป คาดการณ์ว่าพาหะของโรคก็คือสัตว์ตัวเล็กจำพวกหนูและแมลงวัน อาคารแถวตลาดเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค ซึ่งดูแล้วน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของการระบาดหนัก ฉะนั้นการดำเนินการทำความสะอาดจึงเป็นมาตรการแรกที่ควรทำ ตัวเขาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงความจริง เรื่องที่ตัวเองนั้นเป็นพ่อมดผู้ใช้เวทมนต์ได้ แต่เขาเลือกที่จะทำตามในสิ่งที่ตัวเองเชื่อมั่นได้ เพื่อจุดประสงค์เพียงหนึ่งเดียว นั่นก็คือการยับยั้งไม่ให้เกิดโรคระบาดขึ้นอีกครั้ง สรุปก็คือความจริงทั้งหมดมาจากอาเคนิสที่พยายามปิดบังตัวเองเพราะเป็นที่เกลียดชังของสังคม ถูกกล่าวหาว่าเป็นอสุรกายทำงานอยู่ในเงามืด เพื่อที่จะศึกษาหาทางป้องกันโรคระบาดเพียงลำพัง จนสุดท้ายก็ต้องจบชีวิตลง โดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่าตนกำลังทำอะไรอยู่ ไม่ว่าความตั้งใจนั้นจะบริสุทธิ์ และเป็นไปด้วยความหวังดีแค่ไหน การกระทำของบาทหลวงเชสเตอร์ ก็ยังนับว่าเป็นความผิดร้ายแรง แต่โทษที่จะได้รับยังไม่ใช่การชดใช้ด้วยชีวิต ไม่นานหลังจากนั้น Dikke ก็ได้ตรวจสอบบันทึกที่ตนได้รับมาตั้งแต่แรกอีกครั้ง ใจความของมันเกี่ยวข้องกับแนวทางในการช่วยเหลือของโบสถ์ที่มักจะแลกเปลี่ยนด้วยการรับบริจาคทรัพย์สมบัติ ซึ่งดูแล้วก็ไม่ต่างอะไรกับภาพที่เธอเห็นจากบาทหลวงมาลาคี มันทำให้เธอเกลียดบันทึกเล่มนี้ สำหรับเธอแล้วมันดูเป็นอะไรที่ล้าหลัง และน่าจะหมดไปได้แล้วในยุคนี้ เวลาผ่านไปไม่นาน ชาวเมืองจำนวนหนึ่งได้มารวมกันที่โบสถ์เพื่อที่จะขอพบกับ Dikke พวกเขาได้ยินมาว่าด้วยพลังของ Dikke จะสามารถจัดการกับอสุรกายที่ทั้งทำร้ายและเข่นฆ่าผู้คนได้ทว่า Dikke ที่เพิ่งจะสืบสวนเรื่องนี้มา อีกทั้งยังได้อ่านรายงานกว่า10ฉบับ ซึ่งก็ไม่มีเรื่องของการทำร้ายร่างกายอย่างที่ว่า เธอจึงยังไม่เชื่อสิ่งที่ชาวเมืองได้เล่ามาทั้งหมด หากยังไม่มีหลักฐานมายืนยัน ชาวเมืองต่างมองหน้ากันและกัน ก่อนจะพูดต่อไปว่า ความจริงแล้วอสุรกายตนนี้ก็คือบาทหลวงเชสเตอร์ ที่เป็นพ่อมดและกลายร่างเป็นอสุรกาย พวกชาวเมืองพยายามที่จะจับเขาในตอนกลางคืน ทว่าเขาก็ได้หนีไปจนพ้นสายตา พอเจอตัวอีกทีก็กลายเป็นศพไปเสียแล้ว Dikke ที่ได้ยินมาถึงตรงนี้ ก็ได้เริ่มประติดประต่อภาพในหัวจนเป็นรูปเป็นร่าง ดูเหมือนว่าเธอจะได้เบาะแสที่สำคัญมาแล้ว ภาพตัดไปที่เหตุการณ์ก่อนหน้า ดูเหมือนว่าเรื่องอสุรกายจะมีที่มาที่ไปจากจอร์จที่อ้างว่าตัวเองได้เห็นมากับตา ว่าอสุรกายบาทหลวงเชสเตอร์ฟื้นคืนชีพมาจากหลุมศพ ตอนแรกชาวเมืองก็ดูจะไม่ค่อยเชื่อ แต่พอได้เห็นสภาพของหลุมศพที่ไม่เหมือนเดิม ก็เกิดความกังวลใจ ทว่าจอร์จก็ได้แสดงเครื่องราง ที่อ้างว่าตนได้รับมันมาจาก Dikke มันมีอำนาจเป็นดั่งแสงอาทิตย์ และสามารถขับไล่อสุรกายตนนี้ได้ ชาวเมืองที่ได้ยินแบบนั้น ก็รีบพากันไปที่โบสถ์เพื่อที่จะขอพบกับ Dikke โดยหวังจะได้รับเครื่องรางดังกล่าว ยิ่งเวลาผ่านไปผู้คนยิ่งมารวมตัวกันที่โบสถ์มากขึ้น พวกนักบวชเริ่มสงสัยว่าทำไมถึงมีผู้ศรัทธามาเยอะเป็นพิเศษ โดยที่ไม่มีการแจ้งข่าวให้ทราบกันมาก่อน Dikke จึงชี้แจงไปว่า ผู้คนเหล่านี้คือเหยื่อที่หลงเชื่อข่าวลือที่ไม่เป็นจริง แต่นี่ก็เป็นโอกาสที่ดี เพราะหลังจากนี้เธอจะทำการไต่สวนเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด Dikke เดินไปประจำที่นั่ง เสียงฝูงชนค่อยๆเงียบลง ไม่นานหลังจากนั้น เธอก็เริ่มด้วยรายงานการเสียชีวิตของบาทหลวงเชสเตอร์ พร้อมยืนยันว่าบาทหลวงผู้นี้ถูกพยายามฆาตกรรม เธอจะเป็นอัยการให้กับคดี โดยผู้ที่ถูกกล่าวหา ก็คือชาวเมืองที่มารวมตัวกันวันนี้ เสียงคมดาบกระทบพื้นดังกึกก้องไปทั่วทั้งโบสถ์ ผู้คนที่มาเพราะหวังพึ่งความช่วยเหลือ เริ่มวิตกกังวลกับสถานการณ์ตรงหน้า Dikke ได้ขอให้ชาวเมือง ยืนยันว่าพวกเขาเชื่อว่าเชสเตอร์เป็นอสุรกายตามข่าวลือ ซึ่งพวกเขาก็ยืนยันตามนั้น Dikke จึงให้คนนำร่างของเชสเตอร์ที่ถูกฝังเอาไว้ออกมาแสดงกลางสาธารณชน นั่นสร้างความไม่พอใจให้กับบาทหลวงมาลาคีที่อยู่ตรงนั้นเป็นอย่างมาก แต่เพื่อการแสดงหลักฐานให้เป็นที่ประจักษ์ Dikke เลือกที่จะใช้วิธีนี้ตามหลักการในบันทึกของเชสเตอร์ เพื่อเป็นการให้เกียรติกับตัวผู้ตายเอง และการชันสูตรเบื้องต้น พบว่าร่างของเชสเตอร์นั้นมีร่องรอยของการถูกทำร้าย ถ้าอ้างคำให้การของชาวเมืองเมื่อครู่ การไล่จับเชสเตอร์ไม่น่าจะลงเอยแค่การจับเพียงอย่างเดียว ชาวเมืองที่ได้เห็นแบบนั้นก็ได้สารภาพออกมาตามตรง ว่าพวกเขาได้ลงมือทำร้ายร่างกายของเชสเตอร์จริงๆ แต่ไม่ได้ทำให้ถึงขั้นเสียชีวิต บาทหลวงเชสเตอร์ลุกขึ้นมาแล้วหนีไปได้ ราวกับว่าเขานั้นเป็นอสุรกายตามคำล่ำลือ Dikke ที่ได้ยินคำสารภาพ ก็ได้หันไปทางบาทหลวงมาลาคี ที่เคยร่วมดื่มสังสรรค์กับบาทหลวงเชสเตอร์เป็นครั้งคราว ทว่าในการสนทนาครั้งสุดท้าย ที่ว่าเรื่องของการขอให้ช่วยแจกจ่ายรายงาน แนวทางการป้องกันโรคระบาดนั้นถูกบาทหลวงมาลาคีปฏิเสธ ด้วยอคติที่มีต่อเหล่าพ่อมด ซึ่งในตอนนั้นเอง บาทหลวงมาลาคีที่กำลังร้อนใจ ก็ได้เผลอหลุดปากออกมาว่า เขาไม่เชื่อสิ่งที่เชสเตอร์บอก และจะไม่ยอมทำตามคนที่กล่าวหาพรรคพวกตัวเอง ว่าเป็นพวกที่นิ่งเฉยไม่ยอมทำอะไรเลยในช่วงที่มีโรคระบาด แม้ว่าคำให้การเพิ่มเติมของบาทหลวงมาลาคี จะยิ่งทำให้เขาเป็นผู้ต้องสงสัยมากยิ่งขึ้น แต่นั่นก็ไม่สำคัญ เพราะคำตัดสินของ Dikke ผู้ที่มีความผิดก็คือผู้ที่ถูกกล่าวหาทุกคนในโบสถ์แห่งนี้ หลังการไต่สวนจบลง Dikke ที่อยู่ในระหว่างการเดินทางกลับ ก็ได้พบกับจอร์จที่เข้ามาขวางทางเอาไว้ ดูเหมือนว่าเขาจะคาดหวังให้ผู้กระทำผิดทุกคนได้รับการลงโทษ ให้สมกับสิ่งที่ได้กระทำต่อบาทหลวงเชสเตอร์ ตอนนี้เขาต้องการคำอธิบาย Dikke จึงตอบไปว่า ความกลัวมักจะสร้างสิ่งที่น่ากลัวตามธรรมชาติของมัน พวกเขากระทำไปด้วยความกลัว และเมื่อได้รับรู้ความจริงว่าความเชื่อที่ผิดนำมาซึ่งความเสียหายอะไรได้บ้าง ถึงตรงนั้นพวกเขาก็เหมือนได้รับการลงโทษไปทั้งชีวิตแล้วนั่นเอง เมื่อหมดธุระแล้ว Dikke ก็ได้ขอตัว แต่ก่อนจะไป เธอได้บอกว่าเธอมีของตอบแทนจากการช่วยเหลือของจอร์จซึ่งมันก็คือไวน์ชั้นดี ที่สามารถไปรับได้ที่โรงเหล้าร้านเดิม จอร์จที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้กล่าวขอบคุณ และขอให้ Dikke โชคดีกับการเดินทาง Dikke กลับมาเขียนรายงานคดีที่เกิดขึ้น พร้อมกับข้อสรุปของตัวเอง นับวันคดีที่เกี่ยวข้องกับผู้ศรัทธาและตัวแทนจะยิ่งเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ วิถีชีวิตอันปกติสุข ถูกครอบงำด้วยความกลัวและความเจ้าเล่ห์ได้อย่างง่ายดาย พวกเขาควรที่จะได้รับการชี้นำที่ถูกต้อง เพื่อที่จะได้สามารถวิเคราะห์สิ่งต่างๆ ได้ด้วยวิจารณญาณของตัวเอง การกระทำของบาทหลวงมาลาคีทำให้ศาสนาเสื่อมโทรมได้อย่างไม่ต้องสงสัย เช่นเดียวกับการกระทำของบาทหลวงเชสเตอร์ แม้จะมีเจตนาที่ดี แต่นั่นก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า เขาคืออาร์เคนิสที่กระทำการทดลองกับร่างกายมนุษย์จริงๆ ซึ่งถือเป็นเรื่องที่ผิดศีลธรรมอยู่ณขณะนั้น ความตายของเขานั้นคู่ควรหรือไม่ คงไม่มีใครหาคำตอบได้ แต่ที่แน่ๆ เขาเป็นทั้งผู้กระทำผิด และเป็นเหยื่อจากความเกลียดชัง จนนำไปสู่ความเข้าใจที่ไม่ถูกต้อง และลุกลามจนกลายเป็นการทำร้ายกัน อย่างไรก็ตาม สิ่งที่เขาได้ศึกษาจะได้รับการส่งต่อ และหวังว่าคดีลักษณะนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกในเช้าวันต่อๆไป ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับเรื่องสั้นประจำตัวละคร Dikke ไม่แน่ใจว่าออกเสียงชื่อถูกไหม และด้วยความที่เนื้อเรื่องดำเนินอยู่ในยุคกลาง ก็เลยมีคำศัพท์โบราณอยู่เยอะ หากมีการใช้คำแปลหรืออธิบายใจความผิดพลาดตรงไหน เรารบกวนคุณผู้ฟัง ช่วยพิมพ์แก้ไขและแนะนำเพิ่มเติมกันได้เลยที่ใต้คอมเมนต์ Dikke เป็นตัวละครที่มีพระคุณมากๆสำหรับเรา ในตอนที่เริ่มเล่นเกมนี้ใหม่ๆ patch แรกๆเราไม่มีตัว heal เลย โชคร้ายที่น้องไหไม่ยอมออกมา ได้ Dikke ที่เป็นตัวละครแจกฟรีแบก ID ไปสักพักใหญ่ๆ พอมีเนื้อเรื่องย่อยอัปเดตมาล่าสุด ก็เลยอยากที่จะหยิบขึ้นมาทำก่อน เพื่อเป็นการเชิดชูคุณงามความดีของผู้พิพากษาท่านนี้ พูดได้เวอร์วังมาก เนื้อหาอาจจะไม่ได้ยาวเท่าไหร่ ถือว่าเป็นการ warm up หลังจากกลับมาจากพักร้อนของเรา และก็เหมือนเคย ในระหว่างที่ยังไม่มีเนื้อเรื่องหลักของเกมอัปเดตเข้ามา เราน่าจะทยอยทำเนื้อเรื่องอีเวนต์เก็บไปตามลำดับ ส่วนเนื้อเรื่องตัวละครฉบับย่อแบบนี้ ก็อาจจะแวะเวียนสลับกันมาบ้างแล้วแต่ช่วงเวลา ยังไงก็รอดูกันได้เลย สำหรับใครที่อยากสนับสนุนวิดีโอของเรา เรามีเปิดระบบสมาชิกกับ Super Thanks ของ Channel เข้ามาแล้ว ยังไงลองเลื่อนลงไปดูได้ หรืออีกช่องทางก็คือ Patreon ตรงนั้นเราก็มีเปิดให้สมัครสมาชิกด้วยเช่นกัน ในช่องทางนั้น เราจะมีอัปเดตของขวัญตอบแทนเล็กๆน้อยๆ เป็นภาพปกวิดีโอบางส่วนแบบชัดๆ กับ spoil วิดีโอตัวใหม่ล่วงหน้านิดหน่อย ลองกดเข้าไปดูได้ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง แต่ใดๆเลย เพียงแค่คุณผู้ชมผู้ฟังกดติดตามช่องเรา กดไลค์วิดีโอหรือคอมเมนต์ให้กำลังใจกันเข้ามา นั่นก็ถือเป็นแรงสำคัญที่ช่วยในการผลักดันเรามากๆแล้ว ยังไงขอบคุณทุกคนที่ดูกันมาจนจบ ขอบคุณสำหรับการติดตามและกำลังใจทุกข้อความ ขอบคุณผู้สนับสนุนผู้ใจดีทุกช่องทาง เอาไว้เรามาต่อกันใหม่ วิดีโอหน้า